อาศัยเนียนตีได้ลงเว็บ
พรุ่งนี้คนขอลายเซ็นพี่แบงค์เต็มแน่เลย
รู้ อะไรเซ็น
เดี๋ยวให้มันเซ็นในสัญญากู้ดีกว่า วะ ขอลายเซ็นเนี่ย
เออหลอกหลอกให้เป็นคนค้ำ
เออโอ้โหตีลูกนี้ดีวะโอ้ตีลูกนี้ดีวะ ตีดีวะมา
ไหวออกไป
กางเกงแม่งชอบเข้าวิน
นี่ไอ้อู้มันเอาป้ายออกมาทำไมกลัวก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเอากางเกงมา
พี่อุ้ยดึงดึงดึง
ถ่ายไว้
เออกางเกงมันยี่ห้ออะไรกลัวไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่ไม่รู้ว่าพี่พี่อูเจอไง
ไม่หมายถึงกล้อง ไอโฟนปืนฉันเนี่ย พี ซี บี กู แค่ลูกมึงกูก็จะซื้อใหม่
จะมีไปหาภาพนิ่งดีกว่า
พี่อูเนียนนะ
ได้เขามีสมาธิ
โอ้ยโกง
กูอีกกูอีก
หลายลูกนะ
แต่เขาต้องเจอใครต่อ
ไม่รู้ วันนั้นวันนั้น เมื่อวาน เล่นอะไรอะออกไป
โอ้ยพวกเมื่อกี้ที่เห็นกล้องจะเป็นต้อง เดี๋ยวลงไปดู
ทำเหนื่อยทำเหนื่อย
เอาใหม่ดีกว่า
น่ะ
ที่ถ้าพี่ดูนี่ไม่
ไหวปะเนี่ย
เรียกว่าทั้งหมด
ไม่ใช่กองเชียร์กูได้ดี
มีแต่คนสรรเสริญนะถ้ามึงลงแข่ง กูจะมาคนแรก
ทบทวนตำนาน
ที่หมาน้องไม่มี
ชอบบอล
อือหือ
จะลงครับ ดูถ้าเติร์นะ ใครถึงเท่าไหร่ สิบเอ็ดจุดหก ไม่
เฮ้ย
โอ้ย ไกลเปล่า
เฮ้ย
กลับบ้านกลับบ้าน ตูนเจอใครอ่ะเอ้ยโอ้โห
เอาไว้โดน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 เนียนมากร้องไห้เลย
เดี๋ยว ในปวดจะเซฟต่อไปที่เสียวเล่น
ตัวนู้นนี่เขาเล่นโต้กันเหรอ อ๋อนี่ซ้อมอิสลาม นี่ซ้อมเหรอ
วอร์มวอร์ม
เดียวเดียวเดียว
เดี๋ยวตี เอาไว้ หลงไอ้ปุ๊ ไอ้อู้มึงแหม เจ็บใจ
เดี๋ยววะ